ฮัลโหลเพื่อน
ฮัลโหล
มีไหน ฮะ
เออแมลงนี่อย่าไปฝากต้องมาเนอะ
เออมาดิ
เออได้ข่าวว่าอยู่บ้านนี่เมียใจขนาดกะ
โอ้ ว่าไป
เออเป็นแฮนี่ปดได้เนอะ
โอ้มาก่อนมาดูก่อนโอ้เมียนะจะทักเท่าไหร่
เออ
โอ้ผู้เฒ่านี่มันหายไปไหนเนี่ยมาใส่ปุ๋ยพวกเข้าหายแซบหายสอยมาเต้าบะเดียวเหรอ ละละละมีความสุขตาหายไปไหนมาเป็นเมื่อเป็นใกล้
พอดีไป ดูนาดูข้าวเลย
เออ เล้งนี่กินหยังนี่
มีอะไรทำให้กินบ้างอะครับ
ก็ว่านะ
ว่าเดี๋ยวเย็นนี้เดี๋ยวเพื่อนจะมาบ้านนะ
มาแหมเหมาะมาหาหมูนี่ขี้ข้าล้างถ้วยเงา
มาจัดการให้หน่อยละกัน
เฮ้ยกูตึงไก่กูตึงไก่ใช่ไหม
เอา
ก็ได้อ่ะนะ
เออ
ได้จัดการ
จัดการให้หน่อย
บอกให้นะมาป้ากันมาที่จริงอะวันนี้สำแกงเฮ็ดครบสำแปงเห็นมันเสียดายเหงาบ้าเฮ้ย
วันนี้เพื่อนจะมาแล้วเว้ยเป็นไง
ฮะน่ากะนี่แกงเฮ็ดทอบนี่
ได้ยังเนี่ย
ได้แล้ว
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
มาหรือยังเพื่อน
เดี๋ยวสักพักก็มาละ
ไก่แต่ อู้มาติ๊กติ๊กอะมาทั้งวันอะ
อย่าบ่นนะ อาทิตย์
ได้อันนั้น
เดี๋ยวยังไงก็ทำให้เรียบร้อยนะเดี๋ยวจะออกไปรอเพื่อนละ
เจ้า
จ้า มาเลย
โอ้ไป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 เฮียเข้าละเฮียเข้าละ
มา เอาที่รัก ได้ยังอ่ะ เร็วเร็วเพื่อนมาละ
โอ้ มาไก่ขยันกินข้าวละมีไหน
เฮ้ยทำไมมันช้าจังเลยมาเร็วเร็ว
สวัสดีเจ้าไอ้
โอ้ สวัสดีเจ้า
อันนี้ วันนี้มีแกงเห็ดทอบเจ้า
นี่เพื่อน
โอ้ข้อดีอย่างเหมาะ
เอาแล้วข้าวไปไหนมาเอามาข้าวมา
โอ้สีเหมาะด่ะเดี๋ยวผมลุกไปเอาคนเดียวก็ได้นะ
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ฮะ
โอ้ไม่ต้องห่วง แล้วเอาเครื่องดื่มสมุนไพรมาให้ด้วย มาโอ้โห
เจ้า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 
อ่ะเพื่อนจัดการเลยไม่ต้องห่วง
ขนาด
เมียนี่นะ อย่างนี้เลยชี้ปุ๊บมาปั๊บ
ฮะ แน่นอนเต้เว้ยป้า
มาโอ้โหนี่เพื่อน
เออ โอ้โหขอบคุณครับ
เดี๋ยว
ฮะ
ค่อยว่ากัน
เร็ว
เดี๋ยวไปเข้าห้องน้ำก่อน
โอเคโอเคเข้าใจไหมเข้าใจไหม
เดี๋ยวไปดูหน้าเมียก่อน
อืมเฮ้ยเว้ยเนอะ
นะ
อืม
เฮ้ยมาหาบ้านไต่เหรอโอ้ยจ้างกูสาวบัดใจกูตัดใจกูว่าเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนมึงนะเราเปิดมึงปิดก่อน
โอ้ที่รักบ่นอะไรอีกเนี่ย
ใจอยู่หันอยู่หันนะ
เอาหน้าเดี๋ยวเพื่อนไปแล้วเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น
เดี๋ยวกินเลยเราเอาแก้วไปก่อนเอาแก้วไป
เอาแก้วด้วยแก้วด้วย
เดี๋ยวแก้วไปหื้อ
อ๋อ เป็นไงเพื่อน อร่อยไหม ฝีมือเมียของผมเนี่ย นะ
เหมาะ เหมาะ เหมาะเฮ้ย
เอ้า ที่รัก
อ๋อ
แก้ว แก้ว
แก้วมาแล้วเจ้า
โอ้โห thank you
สั่งอะไรได้อย่างอั้นน่ะ
โอ้โห อย่างกับรีโมทนะ
อ๋อ แน่นอนแต๊ๆ เฮ้ย
อ่ะ สักกระก่อนนะ น้ำด้วย น้ำนะ น้ำรองคอหน่อย
โอ้ เดี๋ยวให้ไปเอาคนเดียวก็ได้
โอ้ย ไม่เป็นไรฮะ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
โอ้ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
โอ้โห
ไอ้เอาอย่างเพิ่มก็เจ้า
มีอะไรก็เอามาน่ะ นี่ นี่ ดู ดู อ่ะ ที่รัก เทให้หน่อยเลย
ไอ้นี่นะ
เอ็น เอ็น เอ็นมา
อ๋อ
สุดยอดเลย
มันดู นี่ โคตรแห่
หน่อยเลย หน่อยดิ หน่อย
เจ็บหลัง
มันดู
หน่อยดิ
ดีผู้โตยแหม เอา
เดี๋ยวไงท่านนวดเสร็จแล้วก็ไปล้างถ้วยล้างชามนะ มีอะไรก็ไปทำนะ
เจ้า
โอ้ รสชาติมันเด็ดนะ เพื่อน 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 เพื่อน
อันเดี๋ยวน้องไปกวาดบ้านก่อนนะเจ้า
ได้ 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 ได้
โอ้ นี่ก็ได้ตี้ละ ป้อบ่ อีกปิ๊ก
หมดละ หมดละ นี่ก็ผมเต็มที่ละ เต็มคาราเบลละ
นี่ไปใจ๊ ฮะ อีอยู่บ้านนี่ไปซักผ้าหรอ
เอาอย่างนี้เลยนะ เอาอย่างนี้เลยนะ เฮ้ย เดี๋ยวไปส่ง
โอเค ไปกัน ไปกัน ทำไม
เอ้ย เพื่อนก็กลับแล้วเว้ย สงสัยจะไปนอนด้วยกันแล้ววะ
โอ้ เดี๋ยวนั่งก่อน นั่งก่อน
อะไรจ้าที่รัก
ไปไหน จะไปไหน นี่หันก็กินแล้วแบบเที่ยว ไปล้างถ้วยเลยนะ ไปล้างถ้วยแบบเดียวนี่
จ้า จ้า
เสร็จแล้วก็ไปเที่ยวเฮียน
จ้า
บีบหลังเอาตัวไอ้เด้อ
จ้า
ปวดหลังขนาด
โอ้ ตายแล้ว โอ้ยเนาะ เพื่อนกูไม่น่ารีบกลับเลย โดนซะแล้ว โอ้ ตายแล้ว โอ้โห แหม เพื่อนไม่น่ารีบ โอ้โห
เสร็จหรือยัง
เดี๋ยว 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 เดี๋ยว
กระจายล้าง โอ้ ล้างเสร็จแล้วมาบีบหลัง
จ้า
กระจายเด้อ
ครับผม
ถ้วยเหลือในห้างเห็นไหม
จ้า
ห้างสองตะกร้าเด้อ ไป
จ้า จ้า โอ้ ตายแล้ว โอ้ย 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 ตังค์ก็เสีย ได้มาล้างถ้วยอีก ได้มานวดให้อีก โอ้ย เพื่อนกูทะลุอีก อายชิบหาย โอ้ย ชีวิต